สวัสดีชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นคลิปการพยากรณ์ทั่วไปนะคะ แล้วก็ถ้ามีเรื่องความรักขึ้นมาอาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่องความรักให้นะคะ ตอนนี้ ลองอธิษฐานดูค่ะ นะ ชาวเมถุน ลองอธิษฐานนะคะ ค่อยๆหลับตาทำสมาธิแล้วอธิษฐานขอให้ไพ่ออกมาดีๆ ขอให้ครูบาอาจารย์อยากบอกอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้อาจารย์อธิษฐานให้แล้วนะ อธิษฐานแทนชาวลัคนาราศีเมถุนแล้ว เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เอาดวงของใครดวงใดดวงหนึ่งมาดูนะคะ นะ อันนี้เป็นการดูโดยรวมนะ เลือกให้ห้าใบ ถ้ามีอะไรน่ากลัวจริงๆ ขอขาดบาดตายจริงๆ จะเปิดเพิ่มให้นะคะ ครบห้าใบแล้ว อืม ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ เศียรที่คุณได้นะ ไพ่ใบกลางเนี้ยแทนตัวคุณนะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ นะ คุณได้เศียรปู่ชีวกโกมารภัจจ์ อืม ซึ่งเป็นหมอยาของพุทธองค์นะ อืม นะ เอ่อ แล้วก็คุณได้เศียรพ่อกวนอู เพราะว่า เอ่อ ไม่ใช่เศียรนะคะ อันเนี้ย เอ่อ เป็นรูปหล่อเลยที่อาจารย์บูชาก็เลยทำมาลง ไว้ที่ไพ่นะคะ นะ ซึ่งจริงๆอ่ะ เอ่อ ไม่ได้ทีแรกอะนะ ไม่ได้มีรูปหรือเศียรของท่านนะ แต่ทีนี้ อะไรก็ไม่รู้อะ คือเหมือนได้ยินเสียงพ่อบอกว่า เอ่อ อยากจะ ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลในครั้งนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย คือทีแรกอาจารย์ไม่ได้ พ่อกวนอูลงในหนึ่งร้อยแปดใบนี้เลยนะ แต่สุดท้ายอยู่ไม่ได้จริงๆ ก็เลยต้อง ต้องทำให้นะคะ เพราะว่าครูบาอาจารย์บอกมา อ่ะ ทำก็ทำนะคะ ก็เลยไม่มีเศียรนะ เป็น เป็นรูปองค์ท่านเฉยๆนะคะ และอันนี้เป็นเศียรกุมารผู้ชายนะคะ เป็นเศียรกุมารา ส่วนไพ่สรุป ไพ่สรุปนะคะ อ่า จะเป็นเศียรพระวิศวกรรมกับเศียร อ่า พระศิวะ ชาวลัคนาราศีเมถุนนะ เอ่อ ให้ระวังเรื่องสุขภาพนะ นะคะ ระวังเรื่องสุขภาพ อาจารย์จำไม่ได้ว่าของเดือนตุลาเนี่ยเมถุนว่ายังไงเรื่องสุขภาพนะคะ แต่ในเดือนพฤศจิกาเนี่ยเศียรขึ้นมาได้เศียรปู่ชีวกเนี่ยต้องระวังนะ ระวังให้ดีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องเจ็บป่วยไข้ไม่สบายเป็นโรคนะ เอ่อ เก็บตัว พูดจริงๆให้เก็บตัวเลยนะคะ อย่าไป สังสรรค์งด แอคทิวิตี้ งดเจอเพื่อนงดในทุกๆอย่าง เพราะว่าดูจาก ไพ่ห้าใบเนี้ย มันเหมือน โลกหรือทุกอย่างมันมาเคาะประตูหน้าบ้านแล้วนะคะ อ่า ให้ระวัง ให้ระวังตัวดีๆ แล้วก็เข้มงวด กับการใช้ชีวิตประจำวันให้มาก งานอันไหนอ่ะ ถ้าเราต้องเดินทางไปทำ ก็ต้องดูแลตัวเองอย่างเข้มงวดเลยนะคะ นะ ต้องเข้มงวดจริงๆ เมถุนถ้าไพ่ขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะ แต่ว่า ถึงถ้าเป็น ก็มีโอกาสที่จะหาย ได้สูงมากเหมือนกันนะคะ นะ แต่ว่าทางที่ดีอย่าเป็นเลยดีกว่าโควิดน่ากลัวมากๆเลยนะคะ ยังไม่รวมถึงโรคที่เราเป็นโดยไม่รู้ตัวจากตัวเราเองด้วยนะ เพราะว่าชาวเมถุนจะเป็นอะไรที่เป็นออกมาจากข้างในร่างกายโดยที่ไม่รู้ตัว อันนี้ต้องระวังนะคะ ให้ตรวจเช็คสุขภาพบ้างนะ นะคะ ส่วนใครที่รู้ตัวอยู่แล้วว่าเราเป็นโรคประจำตัวอะไร ก็ต้องหาหมอตลอด ต้องกินยา ต้องทานยา แล้วก็ทำให้ร่างกายตัวเองสมบูรณ์แข็งแรงเร็วๆนะคะ ประคับประคองสังขารของเราหรือว่าบ้านหลังนี้ให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ แต่คุณไม่ต้องกลัวคุณจะได้หมอดี คุณได้หมอเก่งอยู่แล้ว แต่อาจารย์ก็ไม่อยากจะให้ใครเป็นโรคเป็นภัยเพิ่มนะคะ ก็ขอเตือนชาวลัคนาราศีเมถุนนะ ช่วงระยะเวลานี้โควิดยังรุนแรงนะ ปีหน้าก็ยังไม่จบง่ายๆ ตามที่ดูไว้อะนะ อ่า เอ่อ ปลายปีหกห้านั่นแหละ น่า น่าจะเริ่มดีนะ ไตรมาสสุดท้ายอ่ะ คิดว่าน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วพอปีหกหกอ่ะ พ้นเมษาไปที่มนุษย์ยูออก คิดว่าน่าจะ จะดีที่สุดเลยนะคะ แต่ อืม หกห้าเนี่ย ถ้าเปลี่ยนนางสงกรานต์ได้ น่าจะเบานะ อาจารย์คิดว่าน่าจะเบานะ เพราะว่านางสงกรานต์ของปีนี้นี่รุนแรงมาก เพราะว่ากินเลือดเป็นอาหารน่ะนะแล้วก็น้ำเยอะต้องมีอุทกภัยแน่นอนนะ ตามที่อาจารย์ได้บอกกับพวกน้องๆบอกลูกศิษย์ไว้นะคะ นะให้เตรียมการล่วงหน้านะ ก็ยังไงชาวเมถุนก็ต้องระวังนะคะ เป็นห่วงเป็นห่วงเรื่องนี้นะคะ ให้ระวังภัยระวังตัวเอาไว้นะ ในส่วนของ เรื่องงานนะคะ หรือว่าสิ่งอะไรต่างๆนะที่มันผ่านพ้นมาแล้วเนี่ยนะเหมือนกับว่า เมถุนเนี่ย ฝ่าฟันอุปสรรคมานานนับประการแล้วนะคะบางอย่างก็ success บางอย่างก็ไม่ success นะคะมันอาจจะเป็นไปตามแนวคิดตามวิถีชีวิตหรือประสบการณ์ของเรานะคะแล้วก็เมถุนเนี่ย บางทีอาจจะเป็นคนที่คิดอะไรซับซ้อนเยอะนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์อยากจะให้ เอ่อให้ปล่อยวางนะคะปล่อยวางอะไรบางอย่างลดทิฏฐิบางอย่างบางตัวลงมาแล้ว ในหลายๆเรื่องอ่ะของชาวลัคนาราศีเมถุนจะประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆนะคะนะเอ่อแล้วในเรื่องงานเนี่ยนะ ชาวเมถุนเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย จะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จนะแต่ว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าจะบอกเลยว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้ามีศัตรูนะหรือว่าถ้ามีคู่แข่ง ในเกี่ยวกับการค้าการขายของคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะสามารถฟันฝ่าและประคับประคองธุรกิจอันนั้นให้อยู่ไปได้แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะแบบเหนื่อยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ของอาจารย์นี่คือมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอะคุณอาจจะแบบฝ่าฟันไปได้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีแล้วแต่คุณต้องถาง ถางหญ้าทำถนนแบบเหนื่อยหนักมากอะนะคะต้องเป็นลักษณะแบบนั้นแต่ว่าก็ยังประคับประคองไปได้นะถึงแม้ว่ามันจะไม่สบายสบายเหมือนคนอื่นแต่ก็จะสามารถชนะชนะอะไรบางอย่างแล้วก็ชนะใจตัวเองนะคะแล้วก็มีความกล้าที่จะออกไปทำธุรกิจ มีความกล้าที่แบบอยากลงทุนลงแรงทำอะไรบางอย่างเพื่อเพื่อมีอะไรดีขึ้นน่ะนะคะมีเกณฑ์มีเกณฑ์ที่จะ เอ่อประคับประคองอยู่ได้พอสมควรนะคะ แล้วก็เอ่อเรื่องเงินนะเอ่อเรื่องเงินเนี่ย ชาวเมถุนเนี่ย อืมบางคนนะจะมีสภาพคล่องที่แบบลำบากนิดนึงนะในบางดวงอ่ะในบางดวงอาจจะมีสภาพคล่องที่แบบว่าชักหน้าไม่ถึงหลังนะก็มีนะคะ เอ่อแต่ในบางดวงเนี่ย ที่ดวงที่ดีเลยเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระทำบุญสร้างกุศลมาไม่เคยทำกรรมอะไรหนักๆเนี่ยนะ เอ่อมันจะมีสองกลุ่มด้วยกันนะกลุ่มที่โอเคเลยเมถุนกลุ่มที่สร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็ เอ่อมีบุญบารมี มีพลังงานบวกพอสมควรเนี่ยกลุ่มเนี้ยมีโอกาสที่จะรวยเลย มีโอกาสที่แบบจะตั้งตัวได้เลยหยิบจับอะไรปุ๊บได้การค้าการขายได้เงินเป็นกระบุงอ่ะเป็นกอบเป็นกำอันเนี้ยมันจะมีสองกลุ่มด้วยกันนะกลุ่มนั้นอ่ะจะโอเคมากพื้นฐานเขาดีเขาวางพื้นมาดีเขาแก้เขาแก้กรรมเขาแก้ดวงเขาแก้อะไรของเขามาดีนะคะ แก้กรรมไม่ได้หมายความว่าจะแก้ได้ทุกอย่างนะในแก้กรรมของอาจารย์นี่หมายถึงว่าโอเคอาจไปปรับปรุงแก้ไขนะเพราะว่ากรรมมันแก้ไม่ได้แต่ว่าเราอาจจะมีหนทางหนทางที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะลักษณะแบบนั้นนะคะคนกลุ่มนั้นจะมีโอกาสปุ๊บปับรวยเลยนะแต่อีกกลุ่มนึงก็จะเป็นแบบที่อาจารย์ว่านะคะนะ ในเรื่องเงินเนี่ยก็ให้ให้เราแวดระวังแล้วกันนะคะอะไรที่ ไม่จำเป็นไม่ต้องใช้นะคะ เก็บหอมรอมริบเอาไว้แล้วก็อดออมอะไรที่ประหยัดได้ต้องประหยัดนะคะส่วนเมถุนบางคนที่ไม่มีรายได้เลยไม่มีอาชีพนะคะ ก็เอ่อลองหาดูนะหลังจากนี้นะคะพฤศจิกาธันวามกรากุมภาอาจจะมีวี่แววที่จะเอ่อ ทำให้เราเห็นลู่ทางแล้วสามารถเปิดธุรกิจใหม่ๆได้อะไรได้ส่วนเมถุนคนไหนที่ตกงาน นะเอ่อมีเกณฑ์ที่จะได้งานนะ ได้งานหรือไม่ก็ไปศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆแล้วสามารถมาสร้างธุรกิจสร้างไอเดียเป็นของตัวเองได้นะคะในอนาคตนะแล้วก็ ชาวเมถุน อาจจะมี ลูกนะ อ่าถ้าใครยังไม่พร้อมนะคะ ก็ ระวังระวังแต่ถ้าใครพร้อมแล้ว นะมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยที่คุณจะมีเด็กมาเกิดนะคะมีโอกาสเพราะว่าเขามารออยู่แล้วอันนั้นในไพ่นี่มีเศียรกุมารมารออยู่แล้วเลย อ่านะพ่อแม่บางคนเนี่ยอาจจะผูกบุพกรรมไว้กับเด็กคนนี้ก็ได้นะคะแล้วอยู่ดีๆเราไม่คิดหรอกเราทำงานหนักเราเหนื่อยเราพักผ่อนน้อยแต่อยู่ดีๆเราท้องได้แบบเนี้ยนะคะจะมีจะมีเด็กอ่ะเขามารออยู่แล้วที่อาจารย์เห็นน่ะในบางคนอ่ะมีเด็กมายืนรออยู่แล้วเลยนะคะมีโอกาสที่จะได้ลูกสูงมากนะถ้าใครพร้อมก็ดีใจด้วยนะคะมีโอกาสที่จะได้ถ้าใครไม่พร้อมก็ระวังเอานะอ่ามีโอกาสที่เมถุนจะได้สร้างครอบครัวหรือว่าครอบครัวของเมถุน เอ่อคนไหนเนี่ยที่ยังไม่สมบูรณ์อ่ะยังไม่มีลูกยังไม่มีอะไรอ่ะทีเนี้ยจะสมบูรณ์พร้อมเลย นะคะแล้วถ้าลูกมาเกิดนะสมมุติว่าเรากำลังลำบากลำบากเราเหนื่อยเราหน่ายเราอะไรเงี้ยแล้วถ้าเรามีลูกมา เอ่อภรรยาท้องขึ้นมานะ จะได้โชคจะทำให้ชีวิตและครอบครัวมั่นคงแล้วดีขึ้น เงินมันจะมาจากไหนไม่รู้ค้าขายก็จะได้ดีเพราะเด็กที่เขารอมาเกิดเนี่ยเขาเป็นเด็กมีบุญพอสมควรเขาจะช่วยพ่อแม่เขานะคะเงินมันจะไหลมาเทมาเลยถ้าท้องอ่ะนะคะอันเนี้ย เปอร์เซ็นต์สูงเราบอกเลย อืมเพราะว่าครอบครัวจะเป็นปึกแผ่นครอบครัวเอ่อมันจะกลายเป็นครอบครัวที่แน่นแฟ้นขึ้นน่ะนะคะนะเอ่ออันนี้อาจารย์ดีใจด้วยนะคะบางคนรอมีลูกนี่ทุกทุกใจจริงๆที่ไม่มีคนสืบสกุลแต่เมถุนนี่เขามายืนรออยู่แล้วเขาแค่รอจังหวะ รอจังหวะรอทุกสิ่งทุกอย่างเหมาะสมแล้วก็มานะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะแล้วก็เมถุนเนี่ย มีโอกาสที่จะเอ่อได้กลับบ้านนะบางคน บางคนบ้านอยู่ต่างจังหวัดเองมาทำงานในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์ที่ใจเราอยากกลับบ้านอยากเดินทางไกล นะ อยากไปหาพ่อแม่อยากกลับบ้านไปอยู่กับญาติพี่น้องหรือว่าไปตั้งต้นชีวิตใหม่มีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงเลยที่คุณจะได้เดินทางกลับบ้าน นะกลับไปเยี่ยมพ่อแม่นะคะมีโอกาสที่จะไปตั้งรกราก เอ่อเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยใหม่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วเมถุนก็จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยเมื่อกี้ที่บอกนะคะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเรียนรู้วิชาแขนงอะไรใหม่ๆนะเพื่อเอามาเริ่มต้นชีวิตใหม่ และเอามาเริ่มกิจการใหม่มันเป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะมันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น นะมันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นตามที่คุณอยากได้นะมีโอกาสที่จะได้ไปมีโอกาสที่จะได้ทำมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ เหมือนคนที่จะมีลูกเนี่ยก็จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็เพิ่มบทบาทใหม่เป็นเรียนบทบาทพ่อกับแม่ไปอย่างนี้นะคะอ่าส่วนเรื่องการเดินทางการอะไรปลอดภัยนะแต่อาจารย์ห่วงไงที่บอกเมื่อกี้นี่ไงเรื่องโควิดถึงจะปลอดภัยก็จริงแต่คุณอย่าประมาท นะคะสเปรย์แอลกอฮอล์สตางค์ถุงถึงของอะไรที่ซื้อมาสเปรย์ให้หมดทุกอย่างแล้วก็ล้างมือกินร้อนช้อนกลางคุณก็ไม่ ไม่เป็นโรคเป็นภัยแล้วนะคะห่วงแค่จุดนั้นอย่างเดียวนอกนั้นชาวเมถุนไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่มีเรื่องสุขภาพนี่แหละที่จะเป็นหลักในเดือนพฤศจิกายนนะคะแล้วก็เรื่องสุขภาพให้ระวังท้องลมในท้องอีกอย่างหนึ่งนะให้ระวังให้ดีนะคะเรื่องลมในท้องท้องอืดท้องเฟ้อลมอืดไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะลมขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยจะเป็นนะคะชาวเมถุนให้ระวังให้ระวังให้ดีนะ อืมในจุดนี้นะคะส่วนวิธีแก้นะอยากให้ชาวเมถุนใครที่ยังไม่ได้บวชควรที่จะบวชเรียนซะนะเมื่อถึงเวลาเมื่อถึงวัยอันควรนะ ส่วนผู้หญิงก็บวชชีพราหมณ์ได้นะคะสักสองสามวันนะหาวัดที่ดูปลอดภัยไกลคนหน่อยอะไรหน่อยที่แบบ ก็ต้องป้องกันการติดเชื้ออยู่แล้วนะคะแต่ถ้าไปไม่ได้นะกลัวอยู่บ้านเลยถือศีลสามวันในช่วงนี้กินเจ เมถุนควรจะทำทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยนะคะนะทุกๆราศีควรทำนะคะอ่านะในขณะที่อาจารย์อัดคลิปอยู่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเลยจะเลยเจหรือยังนะแต่ ถ้ามันเลยก็ทำอยู่บ้านได้ นะคะ ทานมังทานอะไรก็ได้นะคะสัก สองสาม วันเพื่อ หนุนดวงเรานะคะ นะแล้วก็บริจาคทานบ้างนะบริจาคให้ทานแล้วคุณก็จะได้โชคได้ลาภกลับมานะคะ อาจารย์ขอจบคำทำนายของเมถุนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็บอกวิธีแก้อะไรหมดแล้วเนาะ แล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึง เป็นตัว test โควิดนะคะ นะ ตัว test โควิด น้ำลายนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ swab นะคะ ไม่ใช่ swab จมูกนะคะ ไม่เจ็บ เพราะอาจารย์ก็ใช้อย่างเงี้ย test ทุกเจ็ดวันราคาไม่แพง อันนี้เขาฝากมาให้ประชาสัมพันธ์ อาจารย์ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในจุดนี้นะคะ แต่เห็นว่า อาจจะเป็นการดีที่เขามาฝากนะ แล้วก็เผื่อใครที่อยากทำบุญนะ จะซื้อไปบริจาคให้วัดให้เด็ก ให้สถานเด็กกำพร้า ให้บ้านพักคนชราอะไรก็ได้นะคะ นะ ถ้าอยากจะทำบุญหรือจะซื้อเก็บไว้เองอะไรก็ตามเนี่ย ลองติดต่อน้องแอดมินมานะคะ เพราะว่าแอดมินเขาจะมีเบอร์โทรของเอ่อคุณเจ้าของนี่นะคะ เผื่อน้องเขามีรายละเอียดก็จะได้บอกเบื้องต้นนะ แล้วจะซื้อจะขายอะไรก็ลอง คุยกันเอาเองนะคะ นะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงชมคลิปของอาจารย์จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ ให้แชร์ไปเยอะๆนะคะ เผื่อคนที่เขามีปัญหาคนที่เขาได้ฟังแล้วเขาสบายใจขึ้น เขาเอาไปแก้ไขหรือเขาเอาไปปรับปรุงเขาอย่างเงี้ยนะคะ อาจารย์ก็ได้บุญ คนแชร์ไปก็ได้บุญ คนฟังก็ได้บุญนะคะ สร้างบุญด้วยกันนะคะ แล้วก็เราจะได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันในทางสายบุญไปเรื่อยๆทุกภพทุกชาตินะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ